พรเทวารุ่งเรืองแสดงแล้วจ้ะแม่ตาหวาน จ้าจ้ะ
แสดงแล้วจ้ะ นั่งชมนั่งเชียร์ แสดงแล้วจ้าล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 า ถึงเวลาไม่ช้ารำไร เธอนานาให้นั่งทัศนา ชมร้องรำชมความรู้ราเราสร้างศรัทธา ด้านหน้าเวทีเราสร้างศรัทธา ด้านหน้าเวทีฮีลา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  ฮีลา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 เสริมพลังเสริมสร้างบรรเลงสร้างสิ่งครืนเพลงให้ท่านสุขีหวังความดังเสริมสร้างความดีสร้างฉากแสงสีเวทีเหมาะสมสร้างฉากแสงสีเวทีเหมาะสมฮีลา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 
ลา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 
ช่วยเจือจุลขอบคุณ เจ้าภาพ จ้า ช่วยเจือจุลขอบคุณเจ้าภาพจ้างงานใหม่หามาอย่าช้านั่งชม เล่นก็คงร้องก็คมพรเทวาครับผมจะมาชมไม่แพ้พรเทวาครับผมจะมาชมไม่แพ้ ฮีลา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  ฮีลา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  ลาลาลา ลาลาลา สมองคิดมาก องค์รักขมัน เป็นห่วงน้องนั้นหนักหนา สงสารดวงมาร คู่มัน ไม่มา ขาสุข หันษาฟุ้งซ่าน เขาไม่มา เฉลย แกล้งเลยระ เจ้าเมือง ชัย บุรี งานแต่งเลื่อนไป ก็ต้องหลายปี ลืม ทิลทิ้งสถาน จะแต่งหรือเปล่าหรือเจ้าบ่าวจะหนี จึงปล่อย งานนี้เนิ่นนาน กลุ้มใจ จะเรื่องอะไร บัดนี้เป็นเวลายี่สิบปีแล้วผ่านมาระหว่างเสบุรากับชัยบุรีเสร็จพ่อเสร็จแม่ได้มั่นหมายเข้าไว้ระหว่างดวงมารกับภูมินแต่เหตุไฉนเลยภูมินไม่ยกขันหมากมาแต่งงาน วันนี้กลุ้มใจ จะไปหาดวงมาร ถามไทยว่าจะเอายังไงกันแน่แต่เขาไม่มาก็ต้องเป็นไม้ขันหมากไปหาดวงมารดีกว่า จะตัดจะตอนจะถอนจะแต่งแล้วก็ไม่แถลงให้เรารู้ อึมอึมอ้ำอ้ำ แกล้งทำเป็นอู้ หรือคิด เปลี่ยนคู่คัดค้าน ดวงมารคงเหม่อ ชะเง้อมอง จะไปปลอบ ใจน้อง ดวงมาร
ทหารหนุ่ม เอาผู้คุมอำนาจไม่เคยขี้ขาดถ้ากลัวใคร ให้อยากจะลองอ่ะเอาเชิญดูก็ได้อ่ะเพราะมี นิสัยข่มเหงอ่ะ ถ้าหากมันกล้ามาอวดเก่งเนี่ย ฝีมือไม่เจ๋งเดียวละเลง ขุนพลสมิง นามฉันเอง <laughs> รับราชการ อยู่องค์พระมหากษัตริย์ลักขมัน แต่พระองค์ท่านมีน้องสาว ให้นามว่าดวงมาร หัวหมู่สมิงอยากได้ดวงมารเป็นคู่แต่งงาน แต่ ยศน้อย ปรารถนา องค์หญิงดวงมาร กลัวพระองค์ท่าน จะรู้ขึ้นมา แต่จะรู้ก็ช่างเถอะ เราจะแผ่อำนาจ วันนี้ ถือวิสาสะ เข้าห้องของดวงมาร
ถวายบังคมเพคะเสด็จแม่
องค์ลานี นางนาฏ แม่นางกษัตริย์ สูงศักดิ์ ประชาราช อาลีลักษ์ พระมีสุขนัก สืบสาน
นั่งคิดจนเพลีย เสียเส้น
เรื่องอะไรล่ะลูก
หัวออกคนเป็น เจ้าสาว ฉันนั่งรอ กันแต่เจ้าบ่าว มันให้ปวดร้าวฟุ้งซ่าน จะแต่งหรือเปล่าหรือเจ้าบ่าวมาปล่อยให้เจ้าสาวนั้นคอยขึ้นคาน
ใจเย็นๆไว้ก่อนลูก
เสด็จแม่มั่นหมายนะนานแล้วนะเพคะ
แม่เข้าใจแต่จะทำได้ไงล่ะลูก เราเป็นผู้หญิง
เราคือแม่นม คนสนิท คอยใกล้ชิดรักชาย
ใจมากนะจ๊ะแม่นม
ไม่เคยให้มนมองไม่ ไม่เคยจะให้โศกสัน ฉันมีความสุข เหมาะสม ในหน้ มแม่นม บัวบาน ผมท่านถวายบังคมทั้งสองพระองค์เพคะ
เจริญสุขเถิดย่า
นมจ๋า
ว่าไงเพคะฟ้าหญิง
หญิงขอบใจมากนะจ๊ะที่นมนะคอยดูแลหญิง
แหมทำไงได้ นมนั้นเฝ้าอบรมดูแลองค์ราชธิดาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์
เสด็จแม่
ขอบใจมากว่ายังไงลูก
เสด็จแม่เพคะทุกวันนี้หญิงกังวลใจเหลือเกินการมั่นหมายน่ะมันนานเนิ่นเกินเวลาแล้วไม่เห็นจะมีการแต่งงานเกิดขึ้นเลยแล้วนมคิดดูสิหญิงไปที่ไหนมาไหนน่ะ
จริงเพคะฟ้าหญิง การมั่นหมายนั่นน่ะ
หม่อมฉันก็อายเขานะเพคะ
ก็เนิ่นนานมาเป็นเวลาหลายปี
ไม่ใช่ว่าฉันน่ะชะล่าใจ
แต่นมคิดว่านะเพคะ คู่มั่นขององค์ราชธิดาต้องมีสิริโฉมงดงามอย่างแน่นอนเลยเพคะ
ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แล้วนมรู้ได้ยังไง
แม้คนที่จะเป็นคู่แต่งงานกับฟ้าหญิงก็ต้องมีสิริโฉมที่เท่าเทียมกันสิเพคะ
นมก็พูดเกินไปหญิงก็ยังไม่รู้เลยอะว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง
หญิงลูกแม่
ใจคอเป็นยังไงก็ไม่รู้
ไม่ต้องกังวลหรอกเพคะ
เสด็จแม่ เสด็จแม่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะเพคะ
ไม่ใช่ว่าแม่ชะล่าใจนะลูกหญิง
ขอเดชะอาจารย์โทษเป็นผลกล่าว
อุ้ยตายแล้ว มาไม่ให้สุขเสียงเลย
คงจะแปลกใจที่ก้าวหม่อมชั้นเดิน ขึ้นเฝ้าพระตำหนัก
เสด็จแม่เพคะ
ส่วนใดของพระองค์หญิงดวงมาร
ท่านสมิง
ก้าวหม่อมชั้นมีเรื่องครับอกครับใจจะมากราบทูลไปยังไง
ช้าก่อนเพคะเสด็จแม่ เสด็จแม่ให้สมิงขึ้นเฝ้าเหรอเพคะ วันนี้ไม่ได้สั่งทหารคนไหนขึ้นเฝ้าเลยเป็นการปรึกษาภายในระหว่างเสด็จแม่กับแม่นม
นั่นน่ะสิ เพคะ
แล้วทำไมใหญ่เล่า ท่านสมิงถึงเข้ามาในสถานที่แห่งนี้ได้เพคะ
ก้าวหม่อมฉันรู้ดี พระตำหนักส่วนพระองค์ท่านไม่มีผู้ชายเข้าได้ แต่สมิงมาวันนี้ต้องการที่จะบอกกับพระองค์ท่านให้รับรู้
เรื่องอะไร
เพราะก้าวหม่อมฉันอยากได้องค์หญิงดวงมารเป็นเมีย
บัดซบที่สุด
ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเลย
มันผิดเหรอเนี่ย
เสด็จแม่
ให้บอกความรักผิดด้วยเหรอ
เสด็จแม่เลี้ยงงูเห่าไว้ในเมืองแท้ๆเลยนะเพคะ
แล้วชี้หน้า
ระวังเพคะ
ว่าตวาด
ผิดอะไร
ช่างเลวชาติ
ไม่คิดเลยนมว่าสมิงจะเป็นค่นแบบนี้
แน แท้
หาชั้นผู้ใหญ่
โทร มาดูถูก เพศแม่ นิสัยช่างแย่
ลงมาพองนะเพคะ
เหลือหลาย
อยากได้องค์หญิงอะ เอามาเป็นเมีย
หยุดนะ
ให้
ระวังวรกายด้วยเพคะ
เอาไว้ ขอเคลียร์คืนนี้
เสด็จแม่ระวังนะเพคะ
ถอยไปเพคะ
ถ้าหากไม่ได้ ต้องโดนดี มาฟัง
ระวังตัวไหมคะ
หัวจี้เอาไว้ โอ้แม่ชอละมุด โทแม่ตูดกระทะ
พูดดีๆนะ
ว่าช่าง จำบะนะน้อง
หลบมาทางนี้เพคะฝ่ายหญิง
ที่อยากให้เธอ เป็นคู่ครอง เพราะใจ
ระวังเสด็จแม่
เรียกร้องไม่น่าอะ ถ้าหากไม่รัก นางงามคำวันนี้กูจะปั้ม
ตายแล้ว
นางไป
ช่วยด้วยอย่านะ
ไม่รักก็
เสด็จแม่
ปั้มเลย
นม
ไปไหมคะ
ระวังตัวนะ
เดี๋ยว
นมเสด็จแม่หนีไหมคะนมแล้ว
จะไปไหน องค์หญิงดวงมานเป็นเมียก้าหม่อมฉันเถิด
ช่วยด้วยช่วยด้วยไหมคะ
จะหนีไปไหนองค์หญิงดวงมาน
ช่วย
มาเป็นเมียก้าหม่อมฉันเถิดพะยะค่ะ
หยุดนะ ไอ้บัดซบ
เสด็จพี่ช่วยผมฉันด้วยไหมคะ
ปล่อยพระโคมไปคะราชบุตร
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ชะไหนแล้วนา ปล้ำน้องกูมาแบบนี้ความหมาย มึงคงมี รับเมา
ไม่คิดเลยนมว่าจะเป็นคนแบบนี้
เลวมากเป็นถึงทหารชั้นผู้ใหญ่
ถ้าคิดจะรอง สู้กับเรา เดี๋ยวมึง ก็ต้องเศร้า ปราซาเยง กูอยากจะพา ข้าให้เป็นผี เจ้าทำ อย่างนี้ ได้ไง
ดีนะพี่ข้ามาเจอองค์ราชบุตรเข้าพอดี
เสด็จพี่ ช่วยผมฉันด้วยไหมคะ
ไม่ต้องห่วง
วัดทรงโปรดก่อน ฟังกันก่อนให้อย่าด่วนใจร้อนทำแบบนี
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลย
้
มึงฮือทำไม
อยากได้องค์หญิง ว่านาลี แม่คนดีแก้มใส เอามาเป็นเมีย นี่นา
ฟังมันพูด
พูดน่าเกลียด
ผม
สิคะ
ที่สุด
ปาดธนานวลน้อง อยากได้แม่คุณล่ะ แม่ขนตางอนล่ะเพราะใจเรียกร้องมันหมาย เพราะใจเรียกร้อง มันหมาย
น่าเกลียด
อยากได้ทุนหัว แม่ตาคมอยากจะชื่นชมก่อนตาย
ชื่นชมเหรอชื่นชมเหรอมึง
โอ้ย
อีเอาหัวขาด นี่ถ้ากูไม่เห็นว่ามึงอะ รับใช้กูมาตั้งแต่เสด็จพ่อเสด็จแม่นะ ป่านนี้กูปาดหัวมึงแล้ว
ขอเดชะก้าวหม่อมฉัน มีใจรักองค์หญิงดวงมารอยากได้องค์หญิงดวงมาร
หยุดเดี๋ยว
ฟัง
เป็นคู่
นี้นะ
มันพูดสิเพคะราชบุตร
แต่งงานพะยะค่ะ
สมิง
พะยะค่ะ
จะรักจะชอบ เราไม่เคยว่า แต่เจ้าก็รู้ ว่าดวงมารเนี่ย มีเขาพระคู่มั่นเขาไว้ มั่นหมายกันตั้งแต่พระชยาชานุสา แต่แต่เล็กๆจนป่านนี้ ถึงเวลาที่เขาต้องอภิเษกสมรสแล้ว กับเมืองชัยบุรี เจ้าทำแบบเนี้ย มันไม่ไว้หน้าเรา
ขอเดชะพระองค์ท่านความรักที่ก้าวหม่อมฉันมีให้องค์หญิงดวงมารเพราะก้าวหม่อมฉันปรารถนาพิพักษ์อารักขาพระองค์ท่านมาตลอด
หยุดได้แล้ว
พะยะค่ะ
หยุดเพ้อเจ้อได้แล้ว ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาสมั่ง ว่าเราเป็นใครแล้วท่านเป็นใคร
นั่นเดี๋ยวสิเพคะ
นี่ขนาดต่อหน้าพระพักตร์ของ ของเราท่านยังกล้าเสด็จพี่เพคะหม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะเสด็จพี่ต้องตัดสินความเรื่องนี้ให้กับหม่อมฉันด้วย
สมิง
เออพะยะค่ะ
โทษเป็นมึงเนี่ย กูให้ได้ แต่ต่อไปนี้ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอีก กูไม่รับประกันชีวิตมึงนะ
เออพะยะค่ะ
ไป
เออทูลลาพะยะค่ะ
สมน้ำหน้า เป็นถึงทหารชั้นผู้ใหญ่เสียเปล่า กระทำตัวเลวมาก
เสด็จพี่
แม่นม
เพคะ
ขอบใจเจ้ามาก ที่ดูแลดวงมาน้องเราเป็นอย่างดี
เสด็จพี่ไหมคะ
แล้วเจ้าไปทำแบบไหนเนี่ยไปเจอหัวหมูสมิงที่ไหนมา
เจอที่ไหนแล้วไหมคะเข้าไปถึงตำหนักส่วนพระองค์ของหม่อมฉันเลยหม่อมฉันอยู่กับเสด็จแม่อยู่กับนมกำลังปรึกษาหารือกันถึงเรื่องพระคู่มั่น
เรื่องพระคู่มั่นอะไรเพคะ
เสด็จพี่เพคะ
ดวงมาร
เรื่องคู่มั่นน่ะ
พี่ก็กลุ้มใจไม่น้อยไปกว่าเจ้า
มั่นหมายกันนานแล้วนะเพคะ
ระหว่างภูมินทร์ กับดวงมาร
ใช่เพคะ
เมืองชัยบุรีกับเสปุระ มั่นหมายมาเป็นเวลาช้านานแล้ว เหตุไฉนเลยไม่ยกขันหมากมาแต่งงานสักทีหนึ่ง
เสด็จพี่เพคะ การที่มือของเขาไม่ยกขันหมากมาสู่ขอหม่อมฉัน ก็เปรียบเสมือนดูถูกเสด็จพี่ด้วย หม่อมฉันก็โตเป็นสาว แต่ไม่เห็นมีการยกขันหมากมา
นั่นสิเพคะองค์ราชบุตร
เสด็จพี่เพคะ
ถ้าเป็นเช่นนั้น
ในเมื่อเขาไม่ยกมา
ตอนเนี้ยทำไมไม่ยกมา พี่จะกีกากองทัพเข้าสู่ชัยบุรีเดี๋ยวนี้
ช้าก่อนไหมคะเสด็จพี่
ลงมาน
พระทัยเย็นๆก่อนไหมคะ
พี่ทำเพื่อเจ้าไง
เสด็จพี่พระทัยเย็นๆก่อนสิเพคะ หม่อมฉันดวงมารคนนี้ รู้ดีว่าเสด็จพี่ภูมินทร์ เขาต้องรักและก็อยากจะเจอหม่อมฉันเช่นเดียวกัน หม่อมฉันขอเถอะเพคะ
เจ้าจะขออะไรพี่
ในครั้งนี้อย่าให้เป็นสงครามไปเลยหม่อมฉันดวงมารคนนี้ จะเดินทางไปจะไปถามการแต่งงานแต่ถ้ามีการแต่งงานเกิดขึ้นเสด็จพี่จะตัดสินใจหรือตัดสินความยังไง แล้วแต่เสด็จพี่เลยเพคะ
ดวงมาร
เพคะ
ถ้าเจ้าอยากจะเดินทางไปสู่ชัยบุรีพี่ใช่เจ้าไปแม่นม
เพคะ
ไปเป็นเพื่อนน้องเรา
ขอให้นมไปด้วย
ขอให้เจ้าเดินทางโดยโชคดี
โชคดีเพคะ
โชคดีเพคะ
โชคดี
ขอบพระทัยเพคะเสด็จพี่
พี่จะรอเจ้ากลับ
เพคะ
ไม่ต้องห่วงเพคะ
นม
เราจะอยู่เคียงข้างฟ้าหญิง ไปไหนเราจะไปด้วยกัน
นมดีเลยเสด็จพี่น่ะ รักนม รักหญิงทุกอย่างหญิงอยากได้อะไรก็ให้ หญิงจะอยากไปดูเหมือนกันว่าจะมีการแต่งงานระหว่าง หญิงดวงมารคนนี้กับเสด็จพี่ภูมินทร์หรือเปล่า
แต่หนมมั่นใจ
แต่ถ้าไม่มีแล้วก็คอยดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น
นี่ ฟ้าหญิง มานี่สิไหมคะ ตรงนี้สวยๆทั้งนั้นเลยไหมคะ
ใช่เพคะฟ้าหญิง
นี่
เอาราชโอรส
อุ้ย นี่
ออกมาชมอุทยานสวนดอกไม้มากนะเพคะ
นี่มานี่เลยไหมคะ เชิญเสด็จไหมคะ
พวงเจ้าเอ๋ยโอ้พวงพยอม
อุ้ยดูสิ
แม่ไกว
ดอกไม้ในสวนเนี่ยงามงาม
เปลกล่อม ถนอมให้เจ้านอนเปล
นี่ดูนี่อันนี้ก็สวยดูสิ
เฮ้ย
ฟังแม่โอระเฮ
อุ้ยตายแล้วมีแต่ดอกสวยๆ
ใช่อย่าอ่อนนอนเสียเถิดคนด
นี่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 หลอดตัวนี้ก็มี
ี
ไหนฉันดูสิ
เดี๋ยวแมวทมอนไม่กลัวโลกลือสุขสน มันกระโจนมานี
เลี้ยงง่ายๆเนาะพระโอรสเนี่ย
่ เข้าใต้เข้าไฟระวังระไว้ให้เป็นอย่างดีเจ้าอย่างอนเศร้าสี ดูเสียคนดีขวัญอ่อน พวงเจ้าเอ๋ยโอ้พวงมะนาวโน่นไงแมวเงาคำรามถ้าเจ้าไม่นอน ลูกอย่า ออดอ่อนแม่นอนไกลไกล
กินส้มไหมเดี๋ยวฉันจะเด็ดให้เธอกิน นี่เธอดู
ยายจึงให้กำชั
ไม่งอแงเลยแม้แต่นิดเดียว
นั่นสิ
ตุ๊ กแกตัวลายได้ยินลูกร้องกวนใจ มันจะมา กินตับ เฝ้าโอระเหลองก่อนลิเก ให้ลูกหลับ โอ้เจ้าช่อ มาพับ แม่นี้จะรับดูแล
ดูสิเพคะ
ดวงเจ้าเอ๋ยโอ้ดวงจันทรา
เด็ดดอกไม้
ยามจันทร์แจ่มจ้า
นี่
ใหญ่นี่น่าชื่นแช
อย่าให้คนที่ ฟ้าหญิง
แม่อยู่ดูแล แม่นอนใกล้ใกล้ ใหญ่จึงไม่หลับนอน
ดอกนี้ก็สวยนะเนี่ย
ควันเอ๋ยจงมา อย่าไปไกลรีบลับตา
สวยจริงๆเล
มาเถิดนาควันอ่อนแม่กล่อมอย่ากวนแม่เลยเนื้อนวลลูกนอนจันเจ้าลาแลมรอนลูกเอ๋ยจงนอนเสียเอ๋ย
ย
ฟ้าหญิง
จ๋า
นี่ดอกไม้สวยทั้งนั้นเลยเพคะผมจะคิดว่า
ถ้าไหนสวย
จะเอาไปให้ฟ้าหญิงเนี่ยร้อยมาลัยไหว้พระเพคะ
ก็เป็นความคิดที่ดี
ก็เป็นเอาหน้า
ถ้าหากว่าไหนสวยก็เก็บไว้ เหลือจากการไหว้พระไหว้เจ้าก็ประดับแจกันเอาไว้เจ้าพี่คงจะชอบ
ฟ้าหญิงไหมคะ อย่าไปอยู่ใกล้ดอกไม้มากเดี๋ยวราชโอรสจะแพ้กลิ่นเกสรขึ้นมาทำไงล่ะเพคะ
แหม
แหมก็ไม่ต้อง
อ้าว
นี่ดอกไม้ในเมืองเราอะนะมีแต่ธรรมชาติดีๆสดชื่น
ประคบประหงมแบบนั้นหรอก นั่นน่ะสิ
มีมึงเนี่ยที่ยืนแล้วเหม็น
ฉันขอบคุณ
มึงเหม็นมากกว่ากูอีกไส้เดือนเน่า
พี่เลี้ยงทั้งสองคนมากนะเลี้ยงฉันมาจนโตแล้วยังไม่พออนาคตก็ต้องมาเลี้ยงราชบุตรของฉันทั้งสองพระองค์อีกเหนื่อยไหม
ทำยังไงได้เลยไปคะไม่เหนื่อยหรอกไปคะมีความสุขอีกต่างหากที่เห็นฟ้าหญิงเนี่ยมีความสุขและอีกอย่างหนึ่งเมืองของเราตอนเนี้ยก็มีแต่ความสุขสดใส
ใช่เพคะฟ้าหญิง
ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ย
ดูราชโอรสสิทั้งสองพระองค์เลยหน้าตาอิ่มเอิบหน้าเหมือนฟ้าหญิงเลยเพคะ
ไม่อ้อนไม่กวนด้วยนะ โตขึ้นไปเนี่ยฉันจะให้เขาเอาแบบอย่างอย่างเสด็จพี่ภูมินทร์เขาจะต้องปกครองแผ่นดินแทน
ดีเพคะ
เพคะ
พ่อเขาเจ้าพี่ภูมินทร์น่ะ
ไปดูสิ ได้ทั้งฟ้าหญิงทั้ง
ตรงไหนพี่ตรงไหน
ฝ่าบาทภูมินก็คงจะดีสิเพคะ
เร็วๆเข้าสิ
ใช่
เก่งฝีไม้ลายมือ
อุ้ย เดี๋ยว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 อยู่ตรงนี้ก่อนไม่รู้ใครเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง
นมเจรจาสิ
เอาถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนแป๊บนึง
ได้ไหมคะ เรื่องเจรจานะนมถนัดเพคะ
เพราะว่า หญิงดูแล้วหญิงคงจะคุยไม่รู้เรื่องแน่เพราะดูจากการแต่งตัวแล้วคนคนนี้ต้องเป็นคนที่แปลก
เอ๊ะวันนี้อารมณ์ดีใช่ไหมเนี่ยลูกแม่หึ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อ้อนไม่กวน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหล่อน
อุ้ยอะไร
เลย
เดี๋ยวก่อน ในในโรงครัวของเราแก๊สหมดเหรอ
นั่นน่ะสิเขาถึงได้เอาแก๊สปิกนิกมาตั้งไว้ตรงเนี้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ที่พูดนี่ดูสารล่างสองคนเธอหรือยัง
อะไรนี่ไม่ใช่ปิกนิก นี่เขาเรียกถังบิ๊ก
ประธานโทษ